สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบปะพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์ นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะ แตกอีกแล้วครับท่าน ปกป้องออกตัวแรงสุดท้ายไปไม่รอด แฉยับจากคนไม่เคยมี อ่ะ คำจำกัดความคำหลังนี่คือจากคนไม่เคยมีนะคะพี่น้องคะ เกิดจากค่ะพี่น้อง ตามที่เราเรื่องราว ก็หยิบยกมาถือว่าเป็นข่าวเด่นข่าวดัง แล้วก็เป็นกระแสที่มาแรง ซึ่งมาดามหน่อยก็ยังมองว่ามันจะต้องมีการแตกได้อีกล่ะค่ะพี่น้องคะ กรณีที่แวดวงสี่กอนะคะพี่น้องคะ ก่อนหน้านั้นก็จะมีใครหลายคนที่มีการแตกหัก ก็อย่างที่เหสีออกมาบอกว่าคนใครก็ตามมีคนบอกว่ามาอยู่กับเขาแล้วก็จะเป็นประมาณแตกหัก คนนั้นแตกหัก คนนี้แตกหักออกจากเขาไปแล้วก็จะมีการแฉ การเฉอ การพูดในทางที่ไม่ดีอะไรยังไง เพิ่งพูดไปเมื่อเช้า แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาอีกแล้วค่ะท่านนะคะ ฉะนั้นก็คือใครก็ถือว่าเป็นคนสำคัญแหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะ คนที่ถ้าจะพูดตามจริง คนคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ออกมา ถือว่าปกป้องแรงเหมือนกัน ก็น้องๆ มิสเตอร์เอ๋อล่ะค่ะ ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายปู่ปาริจิต หรือผู้ที่ตั้งแต่เริ่มทำประตูของมิสเตอร์ทรายพลอยู่ที่สี่กอก่อนหน้านั้นน่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาท เวลามีเรื่องราวอะไรก็จะมาออกปกป้อง มาแก้ มาออกตัวแรงแทน มาด่าชาวบ้านแทนว่างั้นเถอะนะคะ พี่น้องขา เมื่อไวๆ มานี้ก็จะเป็นประมาณว่าพอใครที่มีปัญหา ใครที่พูดถึงพระเอกนางเอกแห่งกกอกก็จะเป็นออกมาสื่อข่าวมาเจอกับกรูนี่ มาหากรูนี่ หรือไม่ก็ใครอยากเจอช่วงที่น้องตั้มไปที่สี่กอก่อนหน้านั้นน่ะนะคะ ก็จะมีคนนี้ก็ออกมาก็มีบทบาทเหมือนกันอย่างที่ว่าล่ะค่ะ ก็ใครคนนู้นคนนี้ เออ ถ้าดีนะ ถ้าไม่เจอกรู ถ้าเจอกรูนี่นู่นนี่นั่นก็ว่าไป ออกตัวแรงแทนพระเอกนางเอกของเรา นั่นก็คือที่มาที่ไปของวันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ที่บอกว่าแตกอีกแล้วครับท่าน นั่นก็คือคนที่ถ้าคนที่จำไม่ได้ก็คร่าวๆ ให้แล้วกัน ก็เป็นช่อง YouTube ที่เป็นยูทูบเบอร์ที่มีฝีปากเหมือนกันที่เกาะติดสถานการณ์ของมิสเตอร์สายพลอยู่นะคะพี่น้องขา คนนี้เป็นคนที่ทำเอาเสียไม่ได้เลยล่ะค่ะพี่น้องคะ เป็นผู้เกี่ยวข้องกับที่ดินที่ป่าสงวนนี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นช่องที่มีฝีปากกล้าเหมือนกันในส่วนของปกป้องโปรเทคของจำเลยว่างั้นเถอะนะคะ นั่นคือที่มาที่ไป แล้วก็ตอนนี้ก็มีปัญหาถือว่าแตกอย่างหนัก แต่ยังไม่เอ่ยหรอกค่ะพี่น้องคะ ยังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใคร แต่คร่าวๆ ให้รู้ว่าเป็นคน ที่ออกมาทำคลิปค่ะพี่น้องค่ะ มีการแชร์คลิปกันก็ปฏิเสธไม่ได้ คือคนที่ทำประตูให้ แล้วคนที่เป็นคนตัวหลักในการที่จะโยกย้ายปู่ปาริจิตนั่นแหละค่ะ อะไรก็ตามก็จะมีการเป็นช่างเป็นนายหน้า เป็นใครก็ตามที่เป็นออกหน้าออกตา เป็นคนที่วางแผนลงไม้ลงมืออะไรอย่างไร แล้วสุดท้ายก็มีปัญหา เช้านี้ก็จะมีการออกมาทำคลิปคุยกันสองผัวเมีย ทางสามีทางผู้ชายก็พูดเรื่องราวอยู่ ทางผู้หญิงก็สอดแทรกเข้ามา เป็นเรื่องราวที่มีการแตกหัก กล่าวถึงก็คงปฏิเสธมาดามหน่อยก็เป็นคนตรงๆ อ่ะนะคะ พี่น้องขา ก็พูดเรื่องประมาณว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ พูดถึง คิดว่าคงพูดถึงพระเอกนางเอกของเรา พระเอกกับเหสีนี่แหละค่ะ ว่าจากคนที่ไม่เคยมีก็ต้องมีสัจจะการกระทำและคำพูดคนละเรื่อง คำพูดกับการกระทำมันคนละเรื่อง พูดได้ก็ต้องทำได้ สัจจะต้องมาอันดับหนึ่งอย่างที่ว่า ต้องถือสัจจะเป็นอันดับหนึ่งอย่างที่เราบอกกัน ถ้าเป็นคนแบบนี้ก็รอบหน้า นี่คือคำพูดของเขาที่ออกทางคลิปอะนะคะพี่น้องคะ ต่อไปนี้ก็คงจะไม่มีใครเชื่อถือแล้ว ก็ให้ดูด้วยตาพี่น้องเอ๋ย ให้ดูด้วยตาด้วยหูด้วยตาของพี่น้องประชาชนเอง สัจจวาจาไม่เคยเห็นก็เห็น เป็นเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่เขาออกมาพูดในโซเชียลมีเดียแบบนี้นะคะพี่น้องคะ พูดเรื่องเงินเรื่องทอง เงินทำให้คนเปลี่ยนไป ไผตั๋วเก่ง ไผตอแหลเก่ง ผู้นั้นชนะ ได้โล่ทอง ได้ตุ๊กตาทองเลย ว่างั้นไปน่ะนะคะ คนไม่เคยมี พอมีแล้วก็เปลี่ยนไป ไม่มีสัจจะ เบิ่งเอาเด้อ เอาเบิ่งเอาสองตาเจ้าเด้อ พี่น้องเอ๋ย ย้ายไปจำปาดงสิคะ มีคนบอกตอนที่ทำคลิปอยู่ มีทำไลฟ์สดทำคลิปอยู่นั่นนะคะ พี่น้องคะ ก็มีคอมเมนต์บอกว่าก็ย้ายไปจำปาดงด้วยสิคะ แล้วเขาก็ตอบว่า จะไปอยู่ไสล่ะ จะไปจังใดล่ะ สิไปแนวใดล่ะ สิไปอยู่ไหนล่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ พี่น้องคะ คนคนนี้น่ะนะคะ เงินทำให้คนอื่น เงินทำให้คนเปลี่ยนไป แล้วก็คนที่ไม่เคยมีเงิน พอมีเงินแล้วก็หลงละลงหลงตัวเอง นั่นคือสิ่งที่พูดอยู่ในคลิปนั้นน่ะนะคะ พี่น้องคะ เราก็จับใจความมา นั่นก็หมายถึงว่าเหตุการณ์นี้น่าจะแตกยับเยินแบบไม่หมอไม่รับเย็บอะนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ทั้งผัวทั้งเมียเลย ช่อง YouTube เนี่ยนะคะ พี่น้องคะ เป็นช่อง เป็นยูทูบเบอร์ที่สองผัวเมียออกมา นู่นนี่นั่นก็เป็นการโปรเทค เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนที่นู่นที่นี่ พอๆ กับมิสเตอร์เอ๋อล่ะค่ะ แต่พอตอนนี้แน่นอนล่ะ วันนี้เกิดเหตุการณ์ขึ้น มันเป็นการแตกหักแล้ว หลังจากที่แตกหัก เพราะคนคนนี้ก็เป็นผู้ที่มีความสำคัญกับการย้ายปู่ปาริจิตอยู่ดี หรือก่อนหน้านั้นก็อย่างเช่นทำประตงประตู ทำรงทำรั้วอะไรพวกนี้ก็จะเป็นคนคนนี้ที่เกี่ยวข้องแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ในความลับในส่วนที่เขาออกจะมาแฉ ถ้าแตกหักกันขนาดนี้แล้ว ก็คงอีกไม่นานจะต้องมีการออกมาฉงมาแฉกันเยอะแยะมากมายอีก รอดูค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าออกมาในสื่อสาธารณะแบบนี้แล้วว่า คนที่ไม่เคยมีพูดเรื่องเงินเรื่องทอง เงินทำให้คนเปลี่ยนไป คนที่ไม่เคยมีก็มาเป็นมี พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา คนบ่เคยมี คนบ่เคยเห็นเงิน คนบ่เคยมีอะไรมา ไผตั๋วเก่ง ไผตอแหล ผู้นั้นก็ชนะไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ รอดูค่ะว่าเขาจะมาแฉอะไรอย่างไรอีก เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ๋ย ผมก็บ่เคยเห็น เพิ่งจะ จริงๆ แล้วก็บ่เชื่อว่าซั่น บ่เคยเห็น ก็เห็นว่าซั่นน่ะนะคะพี่น้องคะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องจับตามอง นั่นก็คือแตกได้อีกอย่างที่ว่าล่ะค่ะ แตกอีกแล้วครับท่าน อย่างที่ว่าล่ะค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะคนที่ใกล้ชิด <laughs> มันก็ไม่รู้เป็นยังไงน่ะนะคะ พี่น้องคะ ก็อย่างที่เหสีพูดเมื่อเช้าเมื่อวาน อย่างบอกว่า กับการที่ใครที่อยู่รอบตัวเขา ยูทูบเบอร์อะไรใครก็ตามที่มาอยู่รอบตัวเขา ไม่ใช่ว่าลุงป้าไม่ดู ลุงป้าน่ะเป็นคนดูคน ลุงป้าเป็นคนนั้น แล้วมาดามหน่อยก็พูดตลอด ในส่วนที่บอกว่าถ้าพูดตามจริงมิสเตอร์สายพลน่ะมันไม่ใช่คนโง่ มันเป็นคนดูคนออก มันเป็นคนดูคน ไม่ว่าคนที่ทำดีทำร้ายอะไรอย่างไรแค่ไหนอะไรยังไง มันเป็นคนจ้อง ถ้าอะไรที่ผิดตับผิดไตมันแล้วมันก็ say no ทันที อย่างที่ว่ามันไม่ได้แคร์สื่อ มันไม่ได้แคร์ว่าคุณจะทำดีทำปกป้องแค่ไหน คุณจะช่วยเขาแค่ไหน คุณจะเป็นคนดีกับเขาหรือยัง เป็นคนให้เขา เป็นคนช่วยเขามาอย่างไร เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอก ถ้าตราบใดที่มันรู้แล้วว่าโอเค คนนี้จับจ้องอยู่แล้ว พอเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนมันก็ say goodbye ทันที แต่มันก็มีเทคนิคในการ say goodbye แบบตรงๆ เลย อย่างที่ว่าไม่มีการอ้อมค้อม นี่คือคาแรคเตอร์ของมิสเตอร์เขาละ นั่นคือสิ่งที่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันไม่มีแตกได้อีก แล้วก็มันจะมีแตกได้อีกนะ มาดามหน่อยมองว่ามันจะมีแตกได้อีก คนใกล้ชิดนี่แหละ คนใกล้ชิดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าไอ้คนใกล้ชิด พูดตามจริงคนใกล้ชิดไปตีซี้ไปสนิทไปชิดเชื้อไปช่วยเหลือไปทำนู่นทำนี่ให้เพื่อที่จะหวังเอาใจเขาว่างั้นเถอะ เอาให้มันถูกใจเขา เอาให้มันถูกใจมิสเตอร์ แต่ที่ไหนได้มิสเตอร์มันไม่ได้แคร์ตรงนั้น นั่นคือสิ่งที่เรามองเห็นแล้วอะนะคะ แต่ก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะ แต่คนนี้ถ้าพูดถึงว่าดามหน่อยวิพากษ์วิจารณ์ยังไง คนนี้ก็ปากไม่ย่อยเหมือนกัน ตรงนั้นก็ออกมาท้าทายนักเลงบ้าบอคอแตกเหมือนกันน่ะนะคะ พี่น้องคะ ซึ่งก็โอเค โอ้ย เป็นเจ้าของที่เจ้าของทาง เป็นคนนู่นคนรู้จักคนนู่นคนนี่อะไรยังไงก็ว่าไปอะนะคะ เพราะตอนนั้นก็มีการออกมาเพื่อที่จะแสดงตัวเองเป็นการปกป้องมิสเตอร์เยอะแยะมากมายนั่นแหละ พอตอนท้ายผลลัพธ์เป็นอย่างไร มิสเตอร์อ๋อเห็นเห็นนี่แหละค่ะ ฉะนั้นก็คือรอดูค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือหยิบยกมาขยายให้ฟังว่าเป็นอะไรอย่างไร แล้วก็ไม่นานมันต้องมีคนต่อไปล่ะค่ะ มาดามหน่อยมองไว้ที่คนต่อไปมีอีกแน่นอน แล้วก็คนคนนี้พอแตกแบบนี้แล้วแน่นอนเขากุมความลับเยอะ มาดามหน่อยมองอย่างนั้น เพราะว่าตั้งแต่เขาเข้าไปนี่ ตั้งแต่เรื่องที่เรื่องทาง เรื่องทำประตูทำรั้วนู่นล่ะ แล้วก็จนท้ายสุดมา น่าจะมีการมาแตกหักกันตอนที่ย้ายปู่ปาริจิต เพราะว่าเท่าที่เราวิเคราะห์วิจารณ์อย่างนั้นแล้วกัน ในส่วนที่วิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงแตก มาดามหน่อยมองแค่ว่าการที่เขาเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะหนึ่งละมีการ มีการสั่งซื้อลงซื้อเหล็กที่จะทำการย้ายปู่ปาริจิต แต่สุดท้ายก็คือเจ้าภาพเราเองก็อาจจะไปใช้องค์กรอื่นสำหรับการที่จะมีการก่อสร้างปู่ปาริจิต โดยที่ไม่แคร์ความรู้สึกเขาเลย หรือไม่ขอไอเดียเขาเลย หรือไม่เอาตามที่เขาแนะนำก่อนหน้านั้นเลยก็เป็นไปได้ นี่คือเป็นการแตกหักที่เห็นเห็นน่ะนะคะพี่น้องคะ ก็รอดูว่าเหตุการณ์นี้มันต้องมีอะไรอีกมากมายที่เราติดตามแล้วเราจะถึงบางอ้อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะเป็นอะไร แตกหักกันเพราะอะไรยังไง แต่มาดามหน่อยฟันธงก็คือมีการขัดแย้งกันในการย้ายปู่พญานาคที่ไปจำปาดงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ โอเค ก็เป็นผู้ใกล้ชิดที่มิสเตอร์อ๋อ number 2 อย่างนั้นเลยแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ